เกาะกระแสโลกช่วงนี้นะครับพาไปดูสีสันนะครับที่นครดูไบในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะมีข่าวที่สร้างความฮือฮาเหลือเกินค่ะ เนื่องจากว่าตำรวจที่นั่นค่ะเขาใช้รถ Lamborghini เป็นรถซุปเปอร์คาร์ค่ะที่ราคาเนี่ยต้องบอกว่า 10 ล้านกว่าบาทขึ้นไปเลยนำมาทำเป็นรถสายตรวจค่ะ
ครับก็เป็นรถที่ออกแบบมา นำมาใช้นะครับเพื่อที่จะให้สามารถที่จะไล่กวดจับ
อืม
คนที่ขับรถเร็วนะฮะในดูไบซึ่งมีรถซุปเปอร์คาร์มากมายนะครับแล้วก็เลยทำให้
ค่ะ
Lamborghini ตำรวจของตำรวจในดูไบเนี่ยกลายเป็นรถที่แรงที่สุด
อือหือ ค่ะ
แล้วก็เป็นรถตำรวจที่แพงที่สุดไปโดยปริยายนะครับลองไปดูโฉมหน้าของรถตำรวจที่ดูไบกันฮะ
ค่ะรายงานข่าวจากนครดูไบในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ระบุว่ากองกำลังตำรวจดูไบหรือว่า DPF เปิดตัวรถซุปเปอร์คาร์สุดหรู Lamborghini Aventador ค่ะ ที่เขาจัดซื้อมาจากประเทศอิตาลีสำหรับใช้เป็นรถของตำรวจสายตรวจ โดยที่ราคารถสายตรวจ Lamborghini อยู่ที่คันละประมาณ 460,000 ถึง 550,000 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยนะคะก็ราว 13-18 ล้านบาทค่ะ
เนี่ยแหม
อืม
สวยงามแล้วก็โอ้โหใครเจอตำรวจขับลัมโบนะ
ค่ะ นะ
โดยที่จะมีการนำรถสายตรวจ Lamborghini เนี่ยนะครับไปใช้ในการตรวจตราพื้นที่ในความดูแลรับผิดชอบในนครดูไบนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย 4,114 ตารางกิโลเมตรเพื่อใช้ในการสร้างความมั่นใจในการดูแลความปลอดภัย
When it comes to their big V12 cars, their flagship battle cruisers,
ในชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับของประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยว ในเมืองที่แสนจะมั่งคั่งแล้วก็ดูไบเนี่ยก็มีแต่รถสปอร์ตสุด
Lamborghini really, really
ค่ะ
หรูแบบนี้นะฮะ
to take their time.
อ๋อก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ต้องสั่งซื้อรถซุปเปอร์คาร์
Just these four,
Lamborghini เข้าประจำการหลังจากว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ของ
the Miura, the Countach, the Diablo,
DPF ต้องพบกับความยากลำบากในการ
and the Murcielago,
ติดตาม
span half a century,
ในการไล่จับกุมผู้ กระทำผิดกฎหมายอยู่บ่อยครั้ง
and now, at last,
โดย เฉพาะพวกนักซิ่งซึ่งเป็นลูกเศรษฐี
there's a new one.
มักจะขับรถหรูราคาแพงค่ะ ขณะ ที่รถสายตรวจแบบดั้งเดิมของดูไบไม่มีสมรรถนะ
It's called the Aventador. It costs £248,000,
มากพอที่จะเร่งความเร็วได้ทัน
and it's the closest thing to a stealth fighter jet that
คราวนี้จะ ได้สมน้ำสม เนื้อกันหน่อยค่ะ
ครับข้อมูลจาก
you'll ever see in the world.
ทางการ UAE นะครับก็ระบุว่าราว1ใน7ของผู้ที่กระทำความผิดกฎจราจรและมี การถูกปรับเงินนะ
It even has a
อืม
ฮะเนื่องมาจากว่าการขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดที่ดูไบกำหนดว่าห้ามขับเร็ว
siren straight out of Top Gun.
ค่ะ
เกินกว่า130ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับหรือว่าประมาณ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
อืม
และปัจจุบันจำนวนของรถซุปเปอร์คาร์ก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวันนะครับก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศที่ทาง
ค่ะ
DPF เนี่ยต้องการที่จะมาจัดการอย่างเป็นจริงเป็นจังสักทีนะ
อือหือ ค่ะพูดถึงก่อนหน้านี้ค่ะกองกำลังตำรวจดูไบเนี่ยก็เคยสั่งซื้อรถ Dodge Charger ของ Chrysler ค่ะ รวมถึงรถ Chevrolet Camaro จากค่าย GM ของสหรัฐมาใช้งานแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นรถที่แรงในระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่ก็ยังประสบปัญหาไม่สามารถที่จะไล่กวดคนร้ายได้อยู่ดีค่ะ
สองคันนั้นเนี่ยว่าแรงแล้วนะฮะทั้ง
อืม
Dodge ทั้ง Camaro นี่ยังไล่ไม่ทันนะไม่น่าเชื่อนะจะขับเร็วกันไปไหนนะครับ
ค่ะ <laughs> อ่า
ทั้งนี้เนี่ยฮะสมรรถนะของรถซูเปอร์คาร์ Lamborghini Aventador นะครับเครื่องยนต์ V12 นะครับเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียงแค่ 2.9 วินาที
อือหือ
และก็สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ค่ะ สำหรับโทษนะคะปรับฐานที่ขับรถเร็วเกินกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช้ทางหลวงในทะเลทราย จะต้องเสียค่าปรับที่ 4,000 ถึง 6,000 บาท ขณะที่หลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะเชื่อว่าสิ้นเปลืองเกินไป และมองว่านะคะเป็นแนวคิดที่มาจากเกมส์คอมพิวเตอร์ค่ะ
ไอ้ตายสิ
อืม
เอา Lamborghini มาทำรถตำรวจนะฮะแหม
ค่ะ ต้องขนาดนั้นเลยนะแสดงว่าคนที่ดูไบเนี่ยคือร่ำรวยกันจริงๆไง
โอ้โห
แล้วก็มีแต่ sport car ทั้งนั้นเลย
นะฮะคนที่ดูไบก็ร่ำรวยร่ำรวย
<laughs> ร่ำรวยจริงๆอะ
นะ อ่ะแล้วก็
พูดถึงราคา Aventador เนี่ยเข้ามาในไทยนะราคาไม่ต่ำกว่า
ครับ
20 กว่าล้านบาทเลย นึกถึงถ้าตำรวจไทยขับรถสไตล์นี้บ้าง
ผมว่าตำรวจไทยเข้ารถไม่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกินไปอาจจะมีความ
อืม อือหือ
มีน้ำหนักเกินนะฮะแต่ว่าเรื่องของวิธีการนี้ก็อย่างที่บอกตอนท้ายนะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการแก้ที่ปลายเหตุหรือไม่นะฮะเนื่องจากว่าใช้งบประมาณที่สูงมากนะครับในการแก้ปัญหาถ้าจะมีการติดตั้งกล้องจับความเร็วมีการถ่ายภาพของผู้กระทำความผิดเนี่ยก็น่าจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะก็น่าจะทำให้คนที่ดูไบนั้นปรามแล้วก็ขับรถ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ อ่า อือหือ
ช้าลงกว่านี้
ค่ะ หรือว่าเพิ่มค่าปรับด้วย
นะ
เพราะว่าค่าปรับ
ถูกมาก
4 ถึง 6,000 บาทเนี่ยถือว่าน้อย เพราะว่าเขาขับ sport car ก็มีตังค์กันอยู่แล้วค่ะ
แต่ก็พูดยากนะคนดูไบตำรวจดูไบก็มีฐานะด้วยในตัวนะในประเทศแห่งนี้นะครับก็เลยสามารถที่จะออกรถตำรวจที่สุดหรูแบบนี้มาให้ได้ชมกัน
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ ปิดท้ายวันนี้ค่ะ ลาไปด้วยภาพคึกคักแล้วกันจากประเทศเปรูค่ะ
เขาเป็นการทำสถิติโลกนะครับในการเล่นคาฮอนที่มีผู้ที่มาร่วมเล่นครั้งเดียวกันมากที่สุดในโลกนะครับคาฮอนก็คือเป็นกล่องคล้ายๆกับกล่องสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับลำโพงแล้วก็ใช้ในการเคาะการตีถ้าคุณผู้ชมนั้นอาจจะไปตามร้านอาหาร
อืม ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
อาจจะเห็นคนที่เล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับเป็นเครื่องดนตรีที่มาจากชาวแอฟริกันและก็ชาวเปรูนะครับนำมาดัดแปลงแล้วก็นำมาเล่นกันเป็นที่นิยมมากนะครับในทั้งทวีปแอฟริกาแล้วก็ในอเมริกากลางนะครับที่เปรูนี่ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติเลยด้วยนะครับมีการทำสถิติโลกคนเล่นคาฮอนพร้อมกันมากถึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
1,524 คนทำลายสถิติเดิมนะครับที่มีคนเล่นไว้
อือฮึ
1,476 คน ก็เป็นภาพที่ดูแล้วเนี่ยคนเล่นคาฮอนกันเยอะแยะมากมายเลย เป็นภาพที่ทิ้งท้ายได้ชมกันในวันนี้ครับ
ค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีรวมถึงช่องทางหลากหลายนะคะในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ www.bugaboo.tv ด้วยค่ะ
เข้ามาคลิกไลค์แฟนเพจของเราได้นะครับที่เกาะกระแสโลกแล้วก็รับชมย้อนหลังได้นะครับมีคลิปต่างๆที่นำมาทิ้งเอาไว้มาโพสต์เอาไว้นะครับรวมถึงติดตามได้ทาง bugaboo.tv นะฮะอย่างที่เรียนไปแล้วก็ช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับวันนี้ผมรัตภูมิคุณชื่นจิตและทีมงานลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Ahí están los cajones. ¡Mano para arriba los cajones!